สวัสดีจ้ะคุณเนื้อคู่ฉันคิดถึงเธออยู่เธอรู้ไหมจะปล่อยให้เหงาถึงเมื่อ
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น
ซีดซาดชาร์ตฮิต
จะให้เป็นไป
สวัสดีครับผมดีเจเบ้าตายยโสธรครับจากคลื่น เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์จังหวัดอุบลราชธานีครับรายงานตัวในช่วงซีดซาดเพลงฮิตนะฮะมื้อนี้จะมารายงานชาร์ตเพลงฮิตประจำสัปดาห์ของคืนเฮาซึ่งสัปดาห์นี้ครับมีเพลงฮิตติดต่อกันนะครับหลายๆงานเพลงนะครับเริ่มต้นด้วยเพลงอ้ายเคียน้องทิมนะครับจากน้องสาวคนสวยน้องก้านตองทุ่งเงินนะครับจากอัลบั้มชุดมันม่วนแซบชุดที่สองเอิ้นได้ว่าเนื้อหาเพลงเพลงนี้นะครับมันทิ่มแทงหัวใจนะครับสาวๆที่ชอบผู้ชายเจ้าชู้จนต้องเคลียร์ทิมในที่สุดนะครับ
น้องทิมไอ้เคียน้องทิมพอปานขยะหัวใจ บ่มีค่าความหมายใดๆสิเจ็บปางตายก็ซา เคียน้องทิมไอ้เคียน้องทิมหมดความหมายอ้ายก็ตัดทุกอย่างเห็นน้องเป็นอีหยัง คือเหตุการณ์คักแท้
ฮิตต่อเนื่องกันไปเลยนะครับกับเพลงฮักมากแค่ไหนเมื่อหมดใจก็ต้องปล่อยนะครับงานเพลงจากศิลปินดอกหญ้าต่ายอรทัยจากอัลบั้มชุดที่สิบนะครับเจ้าชายของชีวิตนะครับซึ่งบอกได้เลยว่านะครับปล่อยเพลงใดออกมาแฟนๆก็ให้การตอบรับอย่างดีเทคะแนนให้หมดทั้งหัวใจเลยนะครับ
กอดแน่นแค่ไหน เมื่อคนหมดใจต้องปล่อย สั่งใจให้ถอยส่งคืนห้องใจให้ผู้มา แทน ขอบคุณเด้ออาย ที่เคยให้ใจอ้อมแขนหักเขากอดเขาแน่นๆเอิ้นเขาว่าแฟนให้เจ็บหัวใจ
ตามมาด้วยนะครับงานเพลงใหม่ล่าสุดจากพี่ตั๊กแตนชลดานะครับกับงานเพลงนี้อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอนะครับซึ่งเป็นงานเพลงจากอัลบั้มชุดใหม่ถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้กินใจสุดๆนะครับ
อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใครคนนั้น คนที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจเธอเต้นอยากตื่นมาเห็น เธอตอนเช้าเหมือนเขา สักวัน
ฮิตติดกันไปนะครับซึ่งเป็นงานเพลงของพี่รัชนกศรีโลพันธ์นะครับกับงานเพลงจุดไฟใต้ฝนเนื้อหาเพลงนี้นะฮะกินใจสาวๆที่ทุ่มเทความหักแต่สิ่งที่ได้รับคือความเจ็บปวดคล้ายๆกับจุดไฟใต้ฝนอะไรประมาณนั้นนะครับ
จุดไฟใต้ฝน คนอย่างฉันช่างงงมงายหวังในสิ่งที่เธอไม่ให้ ให้ในสิ่งที่เธอไม่เอา น่าสมน้ำหน้าหัวใจ ทุ่มเทไปเพื่อเหนื่อยเปล่า ระยะทางระหว่างใจเรา นับวันมันยิ่งมืดมน
เอาเลยครับมาถึงช่วงเพลงที่ซิดซาดที่สุดแรงที่สุดประจำชาร์ตเพลงในรอบสัปดาห์นี้ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นของหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธรครับพี่น้องผมจากอัลบั้มชุดที่เก่านะครับอยากเป็นใครคนนั้นที่เธอฝันถึงกระแสเพลงจากอัลบั้มชุดนี้นะครับบอกได้เลยว่าดีสุดๆนะครับแฟนเพลงให้การต้อนรับและก็ขอเข้ามาทุกช่วงดีเจกันเลยจนกลายเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตนะครับอันดับหนึ่งประจำคลื่นของเราเลยนะครับ
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอหูไว้เด้อเธอเป็นจังใดอายก็ยินดี
มื้อนี้ครับเวลาเบิดแล้วต้องลำลาพระจากกันไปโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากขอบคุณฮะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับดีเจน้องบ้าวตายโสธรค่ะ จากคลื่นภูมิปัญญาไทยค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า
นะครับเราก็จะรู้ว่านะฮะที่คลื่นนี้อันดับเพลงอะไรที่ได้รับความนิยมบ้างมีเพลงนู่นเพลงนี้ก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ
แม่นแล้วค่ะ แม่นแล้วค่ะ
ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปเป็นประจำทุกๆวันเสาร์นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆที่มาช่วยในการรายงานอันดับเพลงด้วยนะครับและสำคัญคือเราจะได้รู้ว่าหน้าตาดีเจแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
แม่นแล้ว ค่ะ โอ้ยเมื่อกี้เบ่าวตา
บางคนฟังฟังแต่วิทยุไง
ใช่อยากเห็นหน้า
ก็หล่อมากเลย
เออเออ
เสียงก็หล่อด้วย
มาถึงในช่วงของการแสดงสดนะครับในรายการเพื่อนกันวันเสาร์กับเปาวลีพรพิมลนะครับอ้าวเอาเพลงแรกก่อนละกันเพลงนี้
ค่ะ ค่ะ
พี่พยายามทำความเข้าใจกับชื่อเพลงก่อนนะ
ค่ะ
หายใจรอใจที่หาย
รอใจที่หาย
อืม
คือยังไงฮะ
เหมือนกับว่าเรารอใครสักคนอยู่
อ
เหมือืนใครคนนั้นก็คือหัวใจของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ม
เหมือนกับว่าเราหายใจไปวันๆเพื่อรอใจที่หายกลับมาอะไรอย่างงี้
อื ม มาเติมให้เต็มไงพี่
<laughs> แต่อย่าใช่เติมให้เต็มใช
นะครับ
่
อืม
ต้องถามพอลล่าแล้วเจอยังฮะ
โอ้ยพี่ <laughs> ผ่านมาสาม
หายใจรอใจที่หาย
สามสิบกว่าฝนแล้ว <laughs> มันหายไปกับน้ำฝนหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองหาดีๆก็ได้นะครับอาจจะเจอในวันนี้ก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ อุ๊ยสาธุ
เรามาเริ่มต้นจากเพลงเพลงแรกครับหายใจรอใจที่หายเปาวลีพรพิมลครับ
ค่ะหายใจรอใจที่หายค่ะ
เมื่อวานก็เจอกับเธอตรงนี้เหมือนเคยนะ เมื่อวานก็มองเธอคุยกับเพื่อนของเธอละก็ยังเฉยๆก็เหมือนที่มันเคยเคยทุกที เมื่อคืนก็มีบางที่นึกถึงหน้าเธอนะ แต่พอจะนอนก็ไม่ได้ฝันถึงเธอละก็หลับสบาย ไม่มีใครมากวนหัวใจ แต่พอมาในวันนี้ไม่ได้เจอกับเธอ ตาก็เฝ้าชะเง้อในใจก็วุ่นวาย เรามันเป็นอะไร ใจทำไมมันหายตามเธอ ก็ได้แต่หายใจ รอใจที่หายไปมันไปอยู่ในของมัน ก็ได้แต่ถอนใจ ไม่รู้ว่าเมื่อไร ถึงจะได้พบกับเธอ เธออยู่ไหนได้ยินบ้างไหมนะ รีบมาหามาเจอมาเจอ เอาหัวใจฉันคืนกลับมาด้วยนะเธอ แล้วจะให้เธอเดินจูงมือ แต่ในวันนี้ไม่รู้จะพบกับเธอไหม และในคืนนี้จะต้องคิดถึงสักเท่าไร ถ้าหลับไม่ลง ฉันก็คงจะต้องแย่เลย ก็เพราะวันในวันนี้ไม่ได้เจอกับเธอ ตาก็เฝ้าชะเง้อในใจก็วุ่นวาย เรามันเป็นอะไร ใจทำไมมันหายตามเธอ ก็ได้แต่หายใจ รอใจที่หายไปมันไปอยู่ในของมัน ก็ได้แต่ถอนใจ ไม่รู้ว่าเมื่อไร ถึงจะได้พบกับเธอ เธออยู่ไหนได้ยินบ้างไหมนะ รีบมาหามาเจอมาเจอ เอาหัวใจฉันคืนกลับมาด้วยนะเธอ แล้วจะให้เธอเดินจูงมือ คือเพราะวันในวันนี้ไม่ได้เจอกับเธอ ตาก็เฝ้าชะเง้อในใจก็วุ่นวาย เรามันเป็นอะไร ใจทำไมมันหายตามเธอ ก็ได้แต่หายใจ รอใจที่หายไปมันไปอยู่ไหนของมัน ก็ได้แต่ถอนใจไม่รู้ว่าเมื่อไร ถึงจะได้พบกับเธอ เธออยู่ไหนได้ยินบ้างไหมนะ รีบมาหามาเจอมาเจอ เอาหัวใจฉันคืนกลับมาด้วยนะเธอ แล้วจะให้เธอเดินจูงมือ เธออยู่ไหนได้ยินบ้างไหมนะ รีบมาหามาเจอมาเจอ เอาหัวใจฉันคืนกลับมาด้วยนะเธอ แล้วจะให้เธอเดินจูงมือ
หายใจรอใจที่หาย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โฮ
นะครับ
ฟังแล้วใจหายเลยค่ะพี่ต้นขา เพราะมาก
นะครับนอกเหนือจากความไพเราะแล้วเราโอ้โหใครได้มีโอกาสได้ชมทางช่องแฟนทีวีได้เห็นโอ้โหเปาแบบว่า
นี่ร้องสด ๆนะอืม ค่ะ เคลิ้มตามแบบโอ้
พอพอเวลาร้องเพลงพี่ว่าน้องสวยขึ้นมาอีกประมาณแบบอีกอีกเป็นสิบเท่าอ่ะ
น้องสวยมา กโอ้โฮออราจับแบบว่า
ตายละแสดงว่า
เออ
สุด ๆอะ
พูดไปนี่ต้องร้องไปเรื่อยๆใช่ไหม
เนี่ยพี่แนะนำเลยจ้ะน้องต้องแบบพูดไปแล้วร้องไปน้องพูดเอ้ยต้องชมเลยจริงน้องสวยมาก
เดินไปก็ร้องไป สวย
โอ้ยค่
ฮะวันนี้จริงๆวันนี้แบบ
จริง ๆเปา
ะ
สมบูรณ์แบบมากแล้วขอบคุณมากนะในรายการเพื่อนกันวันเสาร์
ค่ะ เนาะ
ยินดีมากๆค่ะ
ยังมีอีกเพลงหนึ่งที่อยากจะให้เปาร้อง
เนาะเปลี่ยนมาเป็นจังหวะคึกคักโยกได้เต้นได้บ้างค่ะพี่ต้น
อืม
อ่า
ขา
นะครับเอาเอาใจป้าเขาหน่อย
โอ้ย
เอาใจป้านิดหนึ่ง
นะ
อยากจะแบบว่าเต้น
เอา ป้าป้าอยาก
ค่ะ
request เพลงอะไร
request เพลงนี้เลยค่ะ คิดถึงนี่คะ อุ๊ยสำหรับคน
ได้เลย
ได้เลยนะ
ที่กำลังมีความคิดถึงค่
ค่ะ
ได้เลยครับเปาวลีพรพิมลครับ
ะ คิดถึงนี่คะค่ะ
ก็คนมันคิดถึงคิดถึงคิดถึงนี่ค่ะเธอมีคาถาจะเสกให้เธอมาเดี๋ยวนี้ก็คนมันคิดถึงคิดถึงคิดถึงนะสิไม่ได้ว่าอะไรนะเนี่ยแค่วันละพันสี่ร้อยสี่สิบนาทีที่คิดถึงเธอ รูปเธอก็อยู่ในเป๋าตังค์หยิบตังค์ที่ไรก็เจอในใจก็มีแต่หน้าเธอหลับตายังเจอทุกทีอยู่ในเมื่อไรก็รู้สึกมีเธอไปด้วยทุกทีถ้ามันเป็นจริงคงดีดีชีวิตฉันคงไม่ไกลไลน์มาก็ได้ที่ยังไม่ว่างมาหาโพสต์รูปให ไม่เห็นหน่อย ตอนเธอไม่อยู่รู้ไหมโลกนี้มันไงเห็นใจคนคอยสักนิดสิมา ก็คนมันคิดถึงคิดถึงคิดถึงนี่ค่ะถ้ามีคาถาจะเสกให้เธอมาเดี๋ยวนี้ก็คนมันคิดถึงคิดถึงคิดถึงนะสิไม่ได้ว่าอะไรนะเนี่ยแค่วันละพันสี่ร้อยสี่สิบนาทีที่คิดถึงเธอ เปิดเพลงที่เรานั้นชอบฟังเปิดฟังคนเดียวมันเซ็งไม่มีเพลงไหนเลยสักเพลงได้ feel มันฟังกับเธอเปิดหนังที่เรานั้นชอบดูยิ่งดูก็ยิ่งมองเมอพระเอกในจอไม่ใช่เธอยิ่งเพ้อยิ่งรอยิ่งคอยไลน์มาก็ได้ที่ยังไม่ว่างมาหาโพสรูปไม่เห็นหน่อย ตอนเธอไม่อยู่รู้ไหมโลกนี้มันไงเห็นใจคนคอยสักนิดสิ ก็คนมันคิดถึงคิดถึงคิดถึงนี่ค่ะถ้ามีคาถาจะเสกให้เธอมาเดี๋ยวนี้ก็คนมันคิดถึงคิดถึงคิดถึงนะสิไม่ได้ว่าอะไรนะเนี่ยแค่วันละพันสี่ร้อยสี่สิบนาทีที่คิดถึงเธอ ไลน์มาก็ได้ที่ยังไม่ว่างมาหาโพสรูปไม่เห็นหน่อย ตอนเธอไม่อยู่รู้ไหมโลกนี้มันไงเห็นใจคนคอยสักนิดสิ ก็คนมันคิดถึงคิดถึงคิดถึงนี่ค่ะถ้ามีคาถาจะเสกให้เธอมาเดี๋ยวนี้ก็คนมันคิดถึงคิดถึงคิดถึงนะสิไม่ได้ว่าอะไรนะเนี่ย ก็คนมันคิดถึงคิดถึงคิดถึงนี่ค่ะถ้ามีคาถาจะเสกให้เธอมาเดี๋ยวนี้ก็คนมันคิดถึงคิดถึงคิดถึงนะสิไม่ได้ว่าอะไรนะเนี่ยแค่วันละพันสี่ร้อยสี่สิบนาทีที่คิดถึงเธอ
เย้ นี่เป็นอีกหนึ่งเพลงที่
สวยงามค่ะ
สวยมากเนี่ยแดนเซอร์ฮะหน่อยหน่อย
น้องแดนแดนเซอร์ เดี๋ยวแป๊บนึง
น้องจะไปไหนล่ะจะเชิญนิดนึงนิดนึง
แป๊บนึง
เฮ้
น้องแดนเซอร์ก็สวยมากเหมือนกันโอ้โห
สวยมาก นะครับเราจะถามคำถามแรกก็คือน้องเป็นฝาแฝดกันเหรอฮะหน้าเหมือนกันอย่างกับแกะ
หน้าคล้ายๆกันนะ
เราคัดมาค่ะ
ดึกโอ้แล้วท่าเต้นแบบว่าเป๊ะมากอ่ะแสดง
เป๊ะ
อืม
ว่ายังไงฮะมีการซ้อมกันก่อนหรือยังไงหรือใครเป็นคนฝึกซ้อม
เวอร์
ก็มีการซ้อมกันหลายครั้งมากๆเลย โดยนี่เลยคุณครูมาด้วยอลิสนี
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีฮะ
ส่วัสดีค่
นะฮะ อ๋อ นะฮะก็คือเข้ามา train เรื่องของเรื่องของการการการท่าเต้นอะไรต่างๆนะ
ใช่ค่ะก็เอ่อมาสอนในอัลบั้มนี้เลย
เออ
มีทั้งเพลงคิดถึงนี่คะเพลงสวัสดีจันทร์คุณแล้วก็อีกหลายๆเพลงค่ะ
อืม
เอาอย่างนี้ใครที่แบบว่าอดรนทนไม่ไหวนะฮะวันนี้เปามีงานแสดงต่อด้วยนะฮะที่ไหนฮะวันนี้
งานต่อที่ไหนเอ่ยเปา
อ๋อวันนี้เป็นงานช่วยค่ะ
อ๋ออ๋อเป็นงานงานไม่เป็นไร
งานช่วย
<laughs>
ฮะ
อ๋อ
อ๋อไม่ค่ะ
ฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวคนตามไปงาน
เป็นงานภายใน
เป็นงานช่วยเดี๋ยวงานจ้างจะตามนะฮะโอ
ภายใน
<laughs> ใช่ค่ะก็เดี๋ยวถ้าเกิดอยากติดตามอะไรก็ในเฟซ
เคฮะ
เฟซบุ๊กเปาวลีอ
ปาวลีพรพิมลแกรมมี่โกลด์ค่ะ
เออ
ืม
นะครับแต่ว่าความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีเพลงอีกหลายเพลงเออพูดถึงเปาเพลงพุ่มพวงยังไม่ได้ร้องเลยวันนี้
ใช
ไม่มี
เดี๋ยวลองติดตามแล้วกันว่าเธอ
่
วันนี้มีร้อง
จะเลือกเพลงอะไรมาร้องสำหรับวันนี้นะฮะส่วนใครก็ตามทีนะครับที่อยากจะร่วมสนุกนะครับในรายการเราเรามีคำถามด้วยพอล่า
คำถามค่ะช่วยบอกมาหน่อยค่ะว่าคุณอยากบอกอะไรกับน้องเปาเปาวลีพรพิมลค่ะบอกเธอเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์นี้เลยค่ะ สี่หกสี่สอง เก้าเก้าเก้า หรือว่าเข้าไปโพสต์ในแฟนเพจของแฟนทีวีแฟนทีวีวันนี้ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยจ้า
พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพร
พักครู่เดียวค่ะ
เปาวลีพรพิมลครับ
โชว์ยังไม่หมดนะ
สวัสดีจ้ะคุณเนื้อคู่ฉันคิดถึงเธออยู่เธอรู้ไหมจะปล่อยให้เหงาถึงเมื่อ